วันนี้จะบวชแก้วมังกรจ้า
ฮะ
บวชแก้วมังกรสูตรยายทิพย์
เหรอคะ
บวชอะไรก็ช่างต้องสู่ขวัญก่อนนะแม่
สู่ขวัญอะไร
สู่ขวัญวันนี้ แก้วมังกรจะได้ทำพิธีบวชเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ไม่ใช่
ไม่ได้เหรอ
เขาจะบวชแก้วมังกรเป็นสูตรของยายทิพย์เอง
อ๋อ
แก้วมังกรนะคะ
ค่ะ
เราจะบวชโดยการที่
กะทิ
กะทิน้ำตาลเราเคี่ยวไว้แล้วนะคะแล้วปล่อยไว้ให้เย็น
นาน ปรุงไว้เรียบร้อย ค่ะ
หลังจากนั้นง่ายๆเลยเราก็เท แก้วมังกรใส่ลงไป
แก้วมังกรลงไป
ต้องปล่อยให้เย็นนะคะให้เย็นก่อน
ใช่ อุ้ยน่ากินมากเลยคุณแม่
นี่ เดี๋ยวสิอย่าพึ่ง
อ้าวแก้วมังกรรีบเย็น
นี่นี่
อืม
เร็ว
นี่นี่คุณขาคุณมาดู
โอ้โห
โอ้
นี่
สีสวยงาม
บวชแก้วมังกรค่ะ
มังกร
เดี๋ยวนะคะนี่สวยจริงๆนี่
โอ้น่าทาน
แล้วคุณอย่าไปเอาน้ำร้อนไม่ได้นะต้องให้มันเย็นนะ
ค่ะค่ะต้องให้กะทิเย็นก่อนแล้ว
ให้มันเย็น
สีสดใสชมพู
หลังจากนั้น สีแก้วมังกรมันก็จะออกเป็นสีชมพูแบบ
อื
ลองใส่
ม
นี้นะคะ
ถ้วยดูซิเป็นยังไง
เดี๋ยวลองใส่ถ้วยแล้วก็ลองชิมเอานะคะนี่สีสวยมากเห็นไหม
ใช่
แล้วเห็นไหมมันน่ากิน
อืม
ไม่ยากเลยค่ะชื่นใจแบบเหมือนเราบวชฟักทองบวชอะไรแต่แบบว่าถ้าเป็นบวชฟักทองเนี่ยแม่ต้องเอากะทิร้อนๆใช่ไหม
ใช่
ให้ฟักทองสุก
อ๋อนี่เย็น
อันนี้
แต่นี่เป็นบวชแก้วมังกร
บวชแก้วมังกร
แล้วดู อ่ะแม่ลอง